ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านธวัชพงศ์กิติพัฒน์พิบูลครับท่านครับ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้ได้ลงพื้นที่มาที่บริเวณด่านชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงเราก็ได้พบปะกับ
ท่านผู้ว่าครับ
ผู้ว่าทาง อุดรมีชัยด้วยนะครับได้มีการหารืออย่างไรกันบ้างครับท่าน
ครับทาง จังหวัดสุรินทร์ของเราก็ได้นำเสนอประเด็น ซึ่งเป็นประเด็นนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับและเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นประเด็นที่จังหวัดเราจะต้องพิจารณา ร่วมกับจังหวัดอุดรมีชัย เป็นสามประเด็นนะครับเสนอไปสามประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องของเอ่อ การขนส่งแรงงานข้ามแดนกันนะครับการขนส่งแรงงานข้ามแดนก็ ช่วยกันดูแลนะครับในสถานการณ์โควิดนี้ท่านก็บอกว่า ขอให้เราช่วยอำนวยความสะดวกให้แรงงานท่านกลับบ้าน นะครับพอกลับไปแล้วเนี่ยเขาจะมีรถของเขามารับแล้วก็พาไป ยังสถานที่กักตัวของจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งเขาก็ได้เตรียมการไว้เป็นที่เรียบร้อย ทางเราก็ฝากในเรื่องของการ คนที่จะเข้าลักลอบข้ามแดนมานะครับท่านก็ช่วยดูแลให้นะครับท่านก็บอกว่าในส่วนของด่านเนี่ยมันมาไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าในช่วงของช่องทางธรรมชาติเนี่ยท่านก็ให้มีการลาดตระเวนช่วยกันดูแลอยู่แล้วในส่วนของเราเองเราก็ก็ หน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วยรวมถึงท่านนายอำเภอเองเนี่ยก็ช่วยกันลาดตระเวนแล้วก็ดูแลรวมถึงณวันนี้เองเนี่ยเราก็ซีลเข้มข้นขึ้นนะครับโดยเอาลวดหนามหีบเพลงไปกั้นในช่องทางชายแดนที่มีการข้ามกันบ่อยๆด้วย นะครับประเด็นที่สองเป็นเรื่องของเอ่อการขอความร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องของการดูแลอาชญากรรมนะครับอย่างเช่นการลักทรัพย์ลักรถยนต์ลักมอเตอร์ไซค์รวมถึงการมาตัดไม้ในพื้นที่ของเรา นะครับท่านก็รับปากว่าจะช่วยดูแลช่วยเช่นเดียวกันครับ
ครับในด้านของความร่วมมือในเรื่องการส่งออกสินค้ายังคงมีอยู่
ครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่ที่เป็นห่วงอยู่แล้วก็ มีความขัดข้องบางประการก็คือเรื่องของการขนส่งสินค้าข้ามแดน สินค้าที่ยังเป็นปัญหาอยู่บ้างประปรายนะครับก็เป็นเรื่องของการขนส่งสุกร ขนส่งหมูข้ามแดนนะครับซึ่งก็วันนี้เองเนี่ยก็ได้รับ ข่าวคราวเพิ่มเติมว่าบริษัทที่ได้รับอนุญาตให้ส่งหมูข้ามแดนนั้นเพิ่มขึ้นจากเดิม จากห้าบริษัทเป็นสิบบริษัทแล้วนะครับซึ่งทางท่านผู้ว่าอุดรมีชัยก็บอกว่าการพิจารณาอนุญาตให้บริษัทใดมีการขนส่งข้ามแดนนั้น เป็นการพิจารณาโดยกรมสรรพสามิตของประเทศกัมพูชาเขานะครับไม่ได้อยู่ในอำนาจของท่านผู้ว่าอุดรมีชัย แต่ว่าการอำนวยความสะดวกในการรับส่งสินค้าอะไรท่านก็ดูแลอยู่ครับ
จากการลงพื้นที่มาดูพื้นที่ชายแดนในเรื่องของการสกัดกั้นหรือว่าป้องกันโควิดในพื้นที่ชายแดนมั่นใจแล้วใช่ไหมท่านครับ
ครับก็เท่าที่ดูในในด่านถาวรของเรานะฮะทุกหน่วยงาน ท่านได้รักษาเขาเรียกอะไรมาตรฐาน ในการ กำกับดูแลและการปฏิบัติในการส่งสินค้าเข้าออกการดูแลคนเราก็จะได้เห็นได้ว่าที่ด่านเองเจ้าหน้าที่ในหลายหน่วยนะครับก็แต่งชุดเป็นแบบชุดมนุษย์อวกาศเลยนะครับ เสร็จแล้วพอรถผ่านไปผ่านมาตาม หลักจะมีการทำความสะอาดมีการตรวจสอบ การคัดกรองเบื้องต้นเนี่ยเราทำหมดทุกอย่างนะฮะที่ด่านนี้เราทำหมดทุกอย่างทุกหน่วยด้วยทุกหน่วยก็ดูแลภารกิจของตัวเองเป็นอย่างดีครับ
ครับณวันนี้ครับท่านครับสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิดของสุรินทร์ตัวเลขมากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
ตัวเลขของเรานะฮะก็เพิ่มขึ้นมาอีกสองคนนะครับที่ที่อำเภอศรีนรงค์นะครับที่อำเภอศรีนรงค์เพิ่มขึ้นมาอีกสองคนแต่ว่าก็ยังอยู่ในแวดวงที่ที่เป็นอะไรที่จำกัด เพราะว่าในสองคนนี้ก็คือคุณคุณแม่ กับหลาน ของคนที่เป็นคนแรกเลยนะครับของคนที่เป็นคนแรกนะครับก็คิดว่าในส่วนของอำเภออื่นนะครับที่มีข่าวกระเซ็นกระสายไปนั้นเขาไม่นับรวมอยู่ในจังหวัดของเรา นะครับเพราะว่าคนที่ป่วยนั้นนะ มาจากกรุงเทพแล้วก็กลับกรุงเทพไปแล้ว นะครับก็เลยไม่นับว่าเป็นผู้ป่วยในพื้นที่ของเรา แล้วก็การติดตามสอบสวนโรค ทางผู้ติดตามสอบสวนโรคผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็อยากจะขอให้ท่านที่ไป อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ได้โปรดให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยก็แล้วกันครับ
ครับสิ่งที่ประชาชนเป็นห่วงก็คือเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดณปัจจุบันนี้ในพื้นที่ของเราก็เข้มข้น
เข้มข้นฮะเราเราเราจริงๆนะถ้าดูคำสั่งดีๆเนี่ย มันเข้มข้นมากกว่าจังหวัดอื่นด้วยซ้ำไปนะครับเพียงแต่ว่าในการปฏิบัตินั้นน่ะเจ้าที่ หน่วยปฏิบัติหน่วยต่างๆเนี่ยไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์เท่านั้นเองนะครับแต่แต่ถามว่า คำสั่งจังหวัดที่ออกไปสามคำสั่งนั้นน่ะมีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนเรียนได้เลยว่าเข้มข้นมากทีเดียวนะครับก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจสร้างความมั่นใจ ทางจังหวัดเราเนี่ยพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราก็จะนัดกัน ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อกันทั้งจังหวัดเลยครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลนะฮะพร้อมถ้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับวันนี้ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับที่บริเวณด่านชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงนะครับ